สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับกะแต่วอีกแล้วนะคะ วันนี้กะแต่วก็มีเทคนิคในการเล่นสล็อตยังไงให้ปังบุริเย่แบบกะแต่วนะคะ <laughs> มีตัวอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มคลิปมา กะแต่วมีทุนอยู่ 400 นะคะ ประมาณ 400 เศษๆ 400 นิดๆนะคะ มาเทคนิคแรกเลย เราจะไม่เสียเวลานะคะ เทคนิคที่1ก็คือเล่นในช่วงที่คนเล่นน้อยๆนะคะ อันนี้ย้ำมากเลยเป็นเทคนิคที่กระแตวจะเล่นนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกไปทำธุระอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่กระแตวจะเล่นอยู่ในห้องตอนดึกๆนะ
Okay.
อย่างเวลาตอนนี้ก็ประมาณตีสองสามนาทีนะคะ ตีสองสามนาทีนะ ช่วงดึกๆเลยเที่ยงคืนไปเนี่ยแนะนำมากเลยนะคะ เพราะว่าคนจะเล่นน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับเล่นมากเลยนะคะ เทคนิคต่อมาก็คือเพิ่มเบ็ดนะคะ เวลาเราได้กำไรเยอะๆเนี่ย เราก็เพิ่มเบ็ดตาม แต่ว่าตอนนี้ทุนของกระแตว 400 บาทได้กำไรมา 1,200 1,300 ก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สำหรับกระแตวนะ ก็ยังค้างไว้ที่ 75 บาทเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่กล้าเสี่ยงแบบกระแตวนะ กระแตวเล่นแบบ <laughs> กล้าเสี่ยงนิดนึงนะคะ ก็ใส่เบ็ดไปที่ 75 บาท ถ้าเพื่อนๆไม่กล้าเสี่ยงก็ใส่เบ็ดน้อยๆได้นะคะ ไม่เป็นไร เราใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะคะ กระแตวแค่มาบอกเทคนิคในการเล่นเท่านั้นนะคะ เทคนิคที่3นะคะ ก็คือสังเกตค่าโบนัสด้านบนนี้นะคะ อย่างตอนนี้ก็กำลังจะ 300,000 แล้วนะคะ เราจะสังเกตที่ค่า grand เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วใช้ค่า major กับ minor เป็น back นะคะ หนุนหลังว่า ค่า grand สูงแล้วค่าอื่นมันสูงด้วยไหม หรือว่ายังไงนะคะ อย่างมินิตอนนี้สูงอยู่นะ ค่ามินิตอนนี้ 1,000 ขึ้น โอกาสที่โบนัสจะแตกนี่เยอะอยู่นะคะ เราจะไม่ได้ดูแค่ค่า grand อย่างเดียว เราจะดู โอ้โห พูดปุ๊บแตกปั๊บเลยนะคะ พูดถึงค่าโบนัสปุ๊บค่าโบนัสแตกเลยนะคะ มาสอนเทคนิคในการฟันสิงโตด้วยเลยนะ เราจะเว้นไว้นิดนึงนะ สังเกตดูนะคะ เมื่อกี้กระแตวกดสตาร์ทปุ๊บ กระแตวไม่ได้กดฟันสิงโตทันทีนะคะ อุ๊ แย่จัง ถ้าเกิดว่าสิงโตมันข่วนเราตั้งแต่ดอกแรกแบบนี้ ดอกต่อไปเนี่ย เรากดมั่วได้เลยนะคะ โอกาสที่เราจะโบนัสแตกนี่น้อยมากเลย กดยังไงก็ไม่โดนนะคะ นะ นั่นไง ซ้ำอีกรอบนึง ก็ไม่โดนเห็นไหมคะ มากดตรงกลางต่อชนโล่อีก โอ้โห เทคนิคที่กระแต๋วจะใช้ก็คือกดตรงกลางซ้ายแล้วก็ขวานะคะ แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าสิงโตมันหลบนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันไป กระแต๋วได้เข้าโบนัสบ่อยมาก แต่ว่า ช่วงนี้ไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นเป็นไหม แต่ว่าตั้งแต่ที่อัปเดตมาก็คือโบนัสแตกเนี่ยน้อยมาก ฟันสิงโตไม่ค่อยโดนเลยนะคะ ใช้เทคนิคยังไงก็ไม่ค่อยโดนเลยนะ แต่ว่าก็ได้กำไรมานะคะ ตอนนี้ 3,000 แล้วนะคะ ระหว่างที่อธิบายไปกำไรก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ เทคนิคต่อไปนะคะ อย่ากดตอนที่ค่ามินิมันลดลงนะคะ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ค่ามินิมันลดลงเนี่ย สังเกตดูด้านบนนี้นะคะ ค่ามินิมันจะขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนกับค่า grand เลยนะคะ ส่วนค่า minor กับ major นี่จะขยับค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เราจะสังเกต ตัวซ้ายกับตัวขวานี้เป็นหลักนะคะ ถ้าเกิดว่าค่ามินิมันลดฮวบๆลงนี่ อย่ากดนะคะ กดยังไงก็ไม่โดนแน่นอน <laughs> กดยังไงก็เสียเงินนะคะ กับอีกเทคนิคนึงที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสังเกตตอนที่นกพิราบบินผ่านนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่ากระแตก็จะเล่นบ่อยๆนะ ช่วงแรกๆที่กระแตเล่นก็คือกระแตจะ โอ้โห แม่เจ้า ดอกเดียวพันกว่า สุดยอดเลยตกใจจนลืมอธิบายเลยนะคะ ช่วงแรกๆที่กระแตเล่นก็คือกระแตจะกดคลิกตอนที่นกพิราบบินผ่าน แต่ว่ากดคลิกทีไรก็คือไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนสูตรใหม่ก็คือจะไม่กดเล่นตอนที่นกพิราบมันบินผ่านนะคะ ก็จะมีช่วงที่กดหยุดไปนะคะ กดเทอร์โบอยู่ก็จริง แต่ว่าก็ไม่ได้กดรัวๆนะคะ ไม่ได้กดเหมือน auto นะ
Okay.
และอีกเทคนิคนึงที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือดูสูตรสแกนสล็อตก่อนเล่นนั่นเองนะคะ กระแต๋วมีแจกสูตรฟรีนะคะ สามารถทักไปขอได้เลยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบเทคนิคของกระแต๋วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ หรือว่าไป adapt เล่นกับสูตรเดิมของตัวเองได้นะคะ สำหรับคลิปนี้กระแต๋วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ